สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม diamond phachara ในเกม Killing Floor ภาค 2 นะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวแอคชั่นนะก็คือยิงเนี่ยพวกปีศาจต่างๆ มากมายให้เราเอาชีวิตรอดในแต่ละด่านในแต่ละด่าน challenge ตัวเองไปเรื่อยๆนะ พอดีเห็นว่ามันเพิ่งอัปเดต map ใหม่ก็เลยเราจะมาลองเล่นกันดูนะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองเล่นแบบโหมดออฟไลน์ดูแล้วกัน ซื้อของใช่ไหมตอนนี้เรามีตังค์ปะเนี่ย ไม่มี ตอนนี้เราไม่มีอะไรนะครับ เราก็ต้อง ready up เดี๋ยวสิว่าเราอัพอะไรได้ไหม เหมือนกับว่าเรายังไม่มีแต้มอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว ไม่มีพวกก็จะเหงาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเป็นตัวของคุณมิสเตอร์ฟอสเตอร์ อ๋อ ด่านนี้ไม่เคย เล่นเหมือนกันนะ
You are here to clean out Zeds. And here come your first targets. Eyes open.
ด่านนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกัน มาแล้ว เราต้องไปหา วิธีการซื้อปืนมาให้ได้ เฮ้ย อะไรลูก เฮ้ย เรามีปืนนี่หว่า นึกว่ายังไม่ได้ มันเลย เดี๋ยว
Foxy's on a rampage!
เดี๋ยวก่อน
And that's just a...
เราต้องอยู่ในซอกก่อน อยู่ในซอกก่อน เป็นไงแชมป์ยิงปืนแห่งประเทศไทย เอ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไร
Foxy guy.
ไอตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ย
I should get paid a bonus for this.
Perfect. Pod is open again.
โอเคเวฟแรกเราผ่านไป แล้ว
Let's get you restocked.
อันนี้เราต้องไปไอ้นี่ไปซื้อ กระสุนใหม่
You're a little bloody, but you'll live.
โห สถานการณ์แย่มาก แล้วเราจะใช้อันนี้ยังไงอะ ลืมละ โอเค เนี่ยเจอละ
Alors, you need ammo. That's a hint.
ซื้อชุดเกราะดีกว่าไหม แล้วก็ กระสุน ซื้อปืนคู่ดีกว่า ระเบิดเหรอ เอาระเบิดไปด้วยแล้วกัน มีอะไรซื้อได้อีกไหมตังค์ไม่พอละ กดใช้นี้ยังไงอ่ะอ๋อกด
All Zeds on the scope.
Q
Back to it, mes amis.
โอเค ตอนนี้เรามีปืนคู่แล้วครับทุกคน
Not dead yet. I'll sort that.
เสียงอะไรวะ เดี๋ยวครับเอ้ย
Watch it, siren!
ตัวอะไร ตัวอะไร เดี๋ยว เราต้องเอาชีวิตให้รอดทั้งหมด4เวฟใช่ไหม ปิดประตู ปิดประตูขังมันไว้ก่อน โอ้โห
And that's just the first call.
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยตัว อะไรเนี่ย
He shoots, he kills!
โอ้ my god โอ้ my god พวกคุณเป็นตัวอะไรกัน
We've got a cloak there, careful. Damn it, my ears!
เดี๋ยวเดี๋ยวติดซอกติดซอก
Probably got a cloak there.
กระโดดลงไปข้างล่างได้ไหมโอ้ยเกือบไม่ไหว โอ้ย กระสุนจะหมด
We've got a siren!
ตัวอะไรเนี่ย
And the Bostonator takes round one!
กระสุนหมด เฮ้ยมีตัวล่องหน
Got a cloak Zed, careful.
มีตัวล่องหน มีตัวล่องหนมีตัว ล่องหน
Please, sir, can I do it?
เป็นไงล่ะเจอระเบิด EMP เข้าไปไอ้พวกนี้
That's so...
ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ เดี๋ยวก่อน มัมมี่มัมมี่มัมมี่เอ้ยเดี๋ยว ตึ๊ดตึ๊ด กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด โอ เค
Come see me. The pod's safely open.
โอ้ยเวฟนี้ผ่านอ๋อปกติมันจะมีกระสุนให้เราเก็บนี่หว่าลืมไป
Nicely done.
Oh, just glad it's not my blood. Ooh, that's nice.
เกือบตาย เดือดมากเมื่อกี้ คือเราก็ไม่ได้วิ่งหากระสุนนั่นแหละประเด็นหาปืนใหม่ก่อน รู้สึกปืนพกนี่ เราจะตายได้ เป็นปืนโกลเดโกลา ไหนอะปืนไหนดี อันนี้ไหม ไม่มีตังเติมกระสุน armor เราก็จะหมดตังค์ไม่พอแล้ว
Last chance. I have to power down the pod.
โอเค โอเคครับ
Got a weapon if anyone needs one.
Break time's over. Get back to work.
โอเคครับ
More Zeds inbound.
โอเคครับ เวฟที่3เริ่มต้น ดูสิว่าพวกเขาจะมาไม้ไหน เฮ้ยถุงขยะตกใจหมดโอ้ยมาแล้ว
And the Bostonator takes round one. Just picking them off.
คือทุกๆ wave อาจจะมีตัวประหลาดเพิ่มขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่า wave นี้จะมีตัวอะไรผมว่า หนีไปเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
Didn't like that, did you?
หนีออกมาก่อนคือถ้าอยู่ในพื้นที่ปิดแล้วมันจะสู้ไม่ได้
Hope someone's taking notes.
โอ้โหเข้าหัวพอดีเลยจ้า
Down they go.
โอ้ my god พวกคุณเป็นตัวอะไรกัน
Watch it, siren!
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร เดี๋ยว
Happiness is, as they say.
โอ้โห เดี๋ยว
Can't hear anything!
มันต้องเจอ
And the Bostonator takes... Careful, flesh pound!
โอ้ย my god โอ้ my god โอ้ my god พระเจ้าช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยฟาโรห์ท่านฟาโรห์จะทำอะไรผมโอ้ยจะตายแล้ว
You know me now, don't you?
จะตายแล้ว
I'm bloody dead!
จะตายแล้วครับจะตายแล้วครับหนีออกมาก่อน
Hear anything! Earplug time, siren!
โอ้ my god กระสุนหมด อย่าเข้ามาแม่จ๋ากระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดหนีก่อน เอาตัวรอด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 ไอ้ตรงนั้นเหมือนมีอะไรให้เก็บ
Never been a fan.
หุย หุย โดนเลยเฮ้ยอะไรกระสุนใช่ไหม
Flesh pound! Now sod off!
แม่จ๋า เปลี่ยนกระสุนเร็วๆเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
Perfect. Pod is open again.
โอ้
Let's get you restocked. I'm impressed by your survival instinct out there.
โอ้ย เกือบตาย ทุกคนเราก็ผ่านเวฟ3มาได้นะครับต่อไปเป็นเวฟสุดท้ายแล้วเวฟ4เราจะมาดูกันว่าเราจะผ่านไหม
Dark.
You like being chewed into pieces?
เติมกัน ปืนเมื่อกี้ก็โอเคอยู่นะ
Buy armor.
ซื้อนี้อันเดียวพอแล้วก็ชุดเกราะ คิดว่าอาวุธประชิดเหรอควรจะซื้อดีไหมแล้วมีตังค์เหลืออยู่1,100อะ ซื้อปืนอะไรอีกอันหนึ่งไหม หรือจะเอาปืนกลเพิ่มอีกอันเอาปืนเพิ่มอีกอันก็ได้ เอาปืนเพิ่มอีกสักอันดีกว่า โอเคมันให้เราไปอยู่ในนั้นแล้วก็เอาชีวิตรอด เสียงอะไรเนี่ยเดี๋ยว พวกคุณอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ ผมต้องอยู่ในนี้ ทุกคน ทุกคนเอาใจช่วยด้วยอ๊บปึ๊บปึ๊บ
Bossy got your attention, eh? He shoots, he kills!
บ้าจริงบ้าจริง บ้าจริง เข้าหัวพอดี โอ้ยตัวอะไรมาอีกแล้วเดี๋ยว
Now sod off! Boom!
โอ้ยเดี๋ยว
And that's just the first
ปืนมันแรงนะแต่เปลี่ยนกระสุนช้าไปหน่อยอะ
Down they go.
ไอตัวนั้นมาแล้ว โอ้ยตัวอะไรของคุณเนี่ยโอ้โหเสียงน่ากลัวมาก เอาระเบิดไปกิน
It's all amped up.
ปืน
Look alive, Zed's paying us a visit.
ตายเป็นไงเจอระเบิดเข้าไปรัวๆผีมัมมี่ผีมัมมี่ผีมัมมี่ ผี หมาป่าผีหมาป่า
I should get paid a bonus for this.
ทำไมมันมีผีอะไรหลากหลายจังวะ โอ้ยคุณครับอุ้ย
Excellent.
ตกใจ
That's nearly all of them. I'm impressed.
ตกใจ
Your work was flawless.
Didn't like that, did you?
โอ้โห ตายแน่เลยผมตายแน่เลยเดี๋ยว รักษาตัวเองก่อน
That's nice. Ah! Weapon here. Careful, flash plant.
ผมรักษา ตัวเองก่อน โอ้ย
Hurt like hell.
โอ้ my god โอ้ my god โดนลุมโดนลุม โอ้ยผมจะต้องตายตรงนี้หรือเปล่าผมจะต้องตายตรงนี้หรือเปล่า ผมต้องการจะออกจากซอกนี้ไป
We've got a siren! Can't dead yet. I'll sort that.
Fantastic work.
โอ้
Area remains unbreached.
เวฟสุดท้ายผ่านไปได้ด้วยดีอันนี้คือจบแล้ว ใช่ไหม
You took some hits there. Patch yourself up.
เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้มันไม่ใช่ wave อ่ะมันเหมือนเป็นด่านพิเศษใช่ป่ะ เนี่ยเวฟ4มันเพิ่งจะขึ้นมา โหแล้วเรามาเกิดสกายนะจะมีเวลาซื้อของไหมเนี่ยเก็บกระสุนก่อน ของฟรี อัปเกรดแล้ว
Time's up. Go kill some Zeds.
โอ้ my god
You come here and make all this noise.
เราเจอบอสครับ
How am I meant to work?
ด็อกเตอร์ฮานส์วอลเตอร์
You must stop living.
คือเขาสามารถที่จะดูดพลังชีวิตได้อ่ะอยู่ตรงนี้แล้วกัน
I hate playing hide and seek.
เพราะตรงนี้มีไอ้กระสุนอันนี้ให้เราเก็บอีกอันหนึ่ง เราเก็บไปแล้วเหรอ เอ้า อ๋อข้างล่างนั้นมีตรงนั้น
Just glad it's not my blood.
อยู่แถวนี้ก่อนแล้วกัน
Man, time for a new experiment. Let's try gas.
Grenade!
ไอ้ด็อกเตอร์ไอ้ด็อกเตอร์
Crap, I'm under fire here!
ด็อกเตอร์
He's shooting at me, don't just stand there!
ทำไมด็อกเตอร์มีปืนเหมือนผมเลย
You sweet on me or something?
ทำไมด็อกเตอร์มีปืนเหมือนกันเลย
Run from my bullets.
This will be worth a few quid. I'm shot!
ด็อกเตอร์อย่าเข้ามา
Takes round one.
How well will you cope with gas, I wonder?
Where? Ah!
ด็อกเตอร์อย่าเพิ่งเข้ามา ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เหมือนผีเลยด็อกเตอร์
Damn it, Frosty, move!
Fools! That was the easy part.
หนีก่อน
See what I have for you next, piggy.
เราใช้วิธีเฮ้ยตกใจ
I have need of you, <laughs> little pig.
เฮ้ยอะไร อ่ะ ผมต้องทำยังไง
Time for some enough of this foolishness. Now I shall stop toying with you.
I'm hit!
รักษาพลังชีวิตก่อน
You are just...
Happiness is. Frosty got your attention, eh?
Embrace your
อย่าเข้ามาโอ้ยโคตรน่ากลัวเลยไอ้นี่ คือมันจะมาจับตัวเราแล้วดูดพลังชีวิต อย่าเข้ามา
Come on, get in!
เฮ้ยพลังมันลดลงไปครึ่งแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว
Defeat is inevitable.
โอ้มันตีแรงมาก มันตีแรงมาก
This will be what. Ah!
Submit to me.
I've been shot!
Dodge faster, piggies. Enough of these little attacks. Here is something more to think about.
Come out, come out, wherever you are!
Run, piglets.
ไอ้ด็อกเตอร์อยู่ไหนเนี่ย
I will feed on one of you now.
เฮ้ยอุ้ยตกใจ
Sustain me.
เฮ้ยมันดูดพลังชีวิตเรา
Really? You are making me step up the tax again?
Duck grenade!
โอ้ my god เฮ้ยเรามีระเบิดแล้วเรามีระเบิดแล้ว
You should be.
ด็อกเตอร์อย่าเข้ามาด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อย่าเข้ามา โอ้ยเราอยู่ติดซอกอีกแล้ว จะตายแล้วจะตายแล้วไอ้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ครับผมจะตายแล้ว
Can face new attacks.
ด็อกเตอร์อย่าเพิ่งเข้ามา ตายแน่เลยเนี่ย
Drain your soul.
ทันไหม
Stop living, scum! Who said you could go on living? I shall feast.
ทันไหมเนี่ย
Face me! You were a lesser being.
โอ้ไม่ทันตาย
You were an amusing diversion from my work. Nothing more.
คือพอเล่นคนเดียวแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะยาก สู้ไอ้ด็อกเตอร์นี่ไม่ได้ โอเคครับทุกคนก็อันนี้ก็คือทดลองเล่นดูก่อนนะสำหรับ map ไอ้ Burning Paris เนี่ยไว้ถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะเล่นใน map ต่อๆไปแล้วกัน อันนี้ก็จะแบบมันไม่มีเนื้อเรื่องนะก็คือมันสามารถเอามาเล่นได้เรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน สวัสดีครับ